หลักๆแล้วก็คือพระเณรกับชาวบ้านล้วนๆเลยบ่ได้จ้าง แต่ว่าจะได้ทุนมาจากครูบาอาจารย์และญาติโยมศรัทธาที่ร่วมบริจาคกันมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระ
ครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วกลับมาพบกับผมชาติบันไดทองดาวร้ายใจคุณธรรมอีกครั้งในรายการตะลุยธรรม เวลานี้ผมยืนอยู่ณที่บ้านใหม่แม่ตื่นอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งสถานที่ และด้านหลังผมนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพระเจ้าตนหลวง ซึ่งมีความสูงสูงมากนะครับ ประดิษฐานอยู่ณ ยอดดอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านมีความศรัทธา ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างองค์พระนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวดอยและชาวกะเหรี่ยง หลากหลายชาติพันธุ์ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง พระองค์นี้ขึ้นมา
คัจฉามิ
กราบหนึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
คัจฉามิ
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจ
รามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีนังกายกัมมังวาจากัมมังบาทาขีนังบาทาขีนังมโนกัมมัง เตบาทาขีนังบาทาขีนานิกาตวนาลามปันตันเตบาทาขีเน
มุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุโรคาปามุจันตุสัพพะปามุจันตุสัพพะสัมวินังสะมิทันตุโว
ภวันตุ
คารุอุปัชฌาจาริเยสัพพังเมโทสังฆมาทะเมตังเตวันทา
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วตั้งแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าเข้าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและเทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาพุทธอุทยานันทบุรีแห่งนี้ทุกๆพระองค์และท่านพญายมราชขอเทพเจ้าทั้งหลายโปรดโมทนาบุญทั้งหมดนี้และขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดีขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ถึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้ทั้งหมดจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดหากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีคำว่าไม่รู้พึงอย่าประเกิดปรากฏแก่ข้าพเจ้าเลยสาธุสาธุสาธุ
ท่านั้นครับ ลงไปก่อนกันนะครับหรือว่ารับประทานอาหารเช้าก็ได้
พามาพบกับเจ้าภาพนะครับขออนุญาตทราบชื่อเฮียครับ
สุรพลวชิรานันท์ครับ
ครับผมเฮียมาจากที่ไหนครับ
จากบางบัวทองสุพรรณบุรีครับ
โอ้มาจากสุพรรณเลย บางบัวทองนะครับเฮียทราบได้อย่างไรสถานที่นี้ครับ
ครับ อ๋อที่นี่เคยมา เอ่อร่วมสร้างพระองค์ใหญ่เนี่ยครับ
เคย
กับตู้สุวรรณกับครูบานิกรนะครับ
อ๋อเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ ครับสองสามครั้งแล้วครับ
ครับผม สองสามครั้งแล้วด้วยนะครับแสดงว่าเฮียศรัทธาสถานที่แห่งนี้มากวันนี้มากี่คน
ครับผม ผมลูกศิษย์หลวงปู่ครูบาวงศาพัฒนา
เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์ของใครนะครับ
ครูบาชัยวงศาพัฒนาครับ
อยู่ที่
ลีลำพูนนะครับ
โอ้นี่ลำพูนนะครับผมแล้ววันนี้มากี่ท่านครับ
ยี่สิบแปดท่าน
ขับรถมากันเอง
ครับ ก็มันมีเป็นแยกเป็นห้าสำนักอะครับเลยเลยเหมือนเหมือนกัน
ครับผมอย่างไรต้องอนุโมทนากับเฮียด้วยนะครับ
ครับสาธุครับ
นะครับผมกราบขอบพระคุณมากครับเฮียครับสาธุครับผม องค์ตนหลวงนี่สร้างมานานยังครับ
อ่าพระพุทธรูปนี่พระพุทธรูปใหญ่ชื่อว่าพระพุทธอ่าพระหลวงพ่อคันธราช อ่าซึ่งสร้างมาแล้วได้สองปีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อ่าแต่ว่าในสถานที่เนี่ยเริ่มอ่าเริ่มตั้งแต่แรกตั้งเมื่อเมื่อพศพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะแต่ว่ายังบ่มีโอกาสในการที่จะสร้างพระแต่ว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมีโอกาสได้สร้างพระพุทธรูปอ่าช่วงระยะเวลาในการสร้างก็ผ่านมาแล้วสองปี
แล้วแล้วใครเป็นคนสร้างครับชาวบ้านร่วมกันหรือยังไงครับ
อ่าพระพุทธรูปนี่ คือหลักๆแล้วก็คือพระเณรกับชาวบ้านล้วนๆเลยบ่ได้จ้างแต่ว่าจะได้ทุนมาจากครูบาอาจารย์และญาติโยมศรัทธาที่ร่วมบริจาคกันมานะครับแล้วก็ทีนี้ อ่า หลายหลาย หลายหลายพื้นที่อย่างเช่นกฐินอย่างนี้เป็นต้นแต่ละปีแต่ละปีแล้วก็เพิ่นให้หอมมาด้วยกันโอนก็มีแล้วก็ อ่าเดินทางมาถวายถึงที่ก็มีนะครับ
ครับครับเหตุผลทำไมทำไมถึงสร้างจัดสร้างพระพระองค์นี้ขึ้นมาครับ
อ่าเจ เจตนาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อสิบปี สิบปีที่แล้ว อ่ามีเจตนาที่อยากจะคิดสร้าง อ่า แหล่งศึกษาประจำแม่ตื่นม่อนจอง อ่าคือคิดที่อยากจะรื้อฟื้นประวัติความเป็นมาของแม่ตื่นม่อนจองเพราะว่าอ่าแม่ตื่นม่อนจองถือได้ว่าเป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งที่ อ่าสูญหายหรือว่าล่มสลายไปนะครับ อ่าแล้วก็มีหลักฐานแน่นอนแน่ชัดว่า อ่าเมืองนันทบุรีเนี่ยมี อ่าพญาเจ้าเมืองแต่เดิมมาอ่าและมีความประวัติที่เป็นน่าเชื่อถือได้นะตู้ก็เลยอยากจะทำแหล่งศึกษา อ่าไว้สักที่เพื่อให้ เยาวชนรุ่นหลังนั้นได้ศึกษาว่าอ่าความเป็นมาของแม่ตื่นนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรและก็มีเจ้าเมืองชื่ออย่างบอกอย่างบ้างอย่างประมาณนี้ครับ
ครับผมตอนนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์หรือยังครับ
อ่าเฉพาะองค์พระนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือ ก่อนที่จะฉลองฉลองนี่ก็น่าจะทาสีแหมรอบนึงนะครับแต่ว่าฐานนี่ยังบ่เสร็จกำลังอ่ากำลังถ้าเสร็จจากงานกฐินนี้แล้วก็จะได้เก็บฐานแล้วก็ทำลาน แล้วก็เก็บ ความเรียบร้อยอ่า อนุสาวรีย์เจ้าเมืองอนุสาวรีย์ครูบาอาจารย์ให้เรียบร้อยอ่าทาง ครูบาอาจารย์ท่านได้กำหนดอ่าที่จะสมโภชพระพุทธรูปตลอดถึงรูปเหมือนอนุสาวรีย์ครูบาอาจารย์ตลอดถึงเจ้าเมืองในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับตั้งแต่หลังจากกฐินนี้ไปก็คงจะได้เริ่มเก็บงานก่อน
ครับตอนนี้เราก็ยังเปิดร่วมรับทำบุญกันอยู่นะครับนะ
ครับได้ก็ก็ก็ยังเปิดเปิดไปเรื่อยๆครับเพราะยังยัง คือเจตนาก็คืออยากจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เพราะตอนนี้ก็ยังบ่สมบูรณ์อ่าได้พระพุทธรูปมาได้เจ้าเมืองมาได้อนุสาวรีย์แต่ยังมีหลายๆอย่างที่อยากจะทำ อ่าคืออยากจะให้เป็นแหล่งหรือศูนย์รวมในการขึ้นมาศึกษาพระพุทธวะพุทธประวัติและกับความเป็นมาของแม่ตือม่อนจองแต่ยังคงรับบริจาคเรื่อยๆครับถ้ามีเจตนาที่จะร่วมบุญก็สามารถที่จะ อ่า บอกได้หรือว่าติดต่อมาได้
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ข้างล่างนี้ขอขอชื่อเต็มเต็มสถานที่แห่งนี้ครับหลวงพ่อครับ
ครับอนุโมทนา อ่าสถานที่ตรงนี้ชื่อว่าพุทธอุทยานนันทบุรีนคร อ่าหรือเรียกสั้นๆว่าอนุสาวรีย์ อ่าชื่อเต็มๆกับพุทธอุทยานนันทบุรีนคร ซึ่งตั้งจากชื่อเดิมของเมืองนี้ อ่าเมืองนี้นี่เมืองเก่าเมื่อได้อ่าได้รับการยืนยันว่าเมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้วชื่อเอ่อเมืองสถานที่นี้ชื่อว่านันทบุนันทบุรีหรือนันทบุรี
คง เยอะค่ะเยอะ ได้ คงหลายแสนอยู่อะ